สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาพฤษภท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้นะคะโอกาสใหม่ๆเรื่องใดจะเข้ามาหาท่านและท่านจะได้โชคลาภจากไหนต้องระมัดระวังอะไรบ้างคลิปนี้จะบอกการงานการเงินให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะเพื่อที่ว่าท่านจะได้ตั้งรับได้ถูกวิธีจัดการกับปัญหาที่เข้ามาได้อย่างถูกต้องและ คือพูดได้ง่ายจัดการกับเรื่องราวต่างๆได้นั่นเองนะคะ ในด้านการงานของชาวพฤษภในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีพฤษภนะคะ นิ่งๆนะการทำงานค่อนข้างที่จะทรงตัวไม่มีเรื่องให้ท่านต้องหนักอกหนักใจอะไรมากมายบางท่านนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำ รับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะหรือทำงาน รับจ้างทั่วไปช่วงนี้ท่านเริ่มที่จะคิดทบทวนถึงบางสิ่งบางอย่างแล้วนะว่างานที่ท่านทำอยู่นี้ท่านจะต้องอาทำยังไงต่อไปจะทำต่อไหมหรือว่าบางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าหรือว่าต้องหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะใช้ความคิดเกี่ยวกับการวางแผนในเรื่องการทำงานและการใช้ชีวิตในวันข้างหน้าช่วงนี้การทำงานของท่านไม่มีปัญหานะคะถึงแม้ว่างานของท่านจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ท่านก็ยังคงจัดการกับงานต่างๆได้ดีนะคะรับมือกับงานต่างๆได้เป็นที่ไว้ใจของผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างท่านเป็นคนที่จิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือผู้อื่นช่วงนี้นะคะคนรักและเมตตาท่านพอสมควรแต่ตัวท่านนะคะ จะมีอารมณ์คล้ายๆกับว่าไม่ ไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะแต่ก็ไม่อยากพูดคุยกับใครมากนักอยู่ในช่วงเก็บตัวอยากอยู่กับตัวเองอยากจะทบทวนหรือว่าอยากจะกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนั่นเองนะคะในเรื่องของการทำงานไม่มีปัญหาเลยค่ะชาวพฤษภในช่วงระยะเวลานี้นะคะการงานถึงแม้ว่ายังคงมีปัญหาเข้ามาแต่จะเป็นปัญหาที่ท่านนั้นสามารถแก้ไขได้และที่สำคัญนะคะถ้าท่าน ถ้ามีใครก็ตามเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านในเรื่องของการงานท่านก็จะช่วยเหลือได้ดีด้วยเป็นผู้ที่ ช่วยเหลือคนอื่นดีได้ดี และที่สำคัญนะคะคนมักจะนึกถึง คนที่เขาเดือดร้อน คนใกล้ชิด คนที่ท่านสนิทสนม เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าเขามีเรื่อง เดือดร้อน หรือต้องการความช่วยเหลือ เขาจะเข้ามาหาท่านนะคะ การงานโดยภาพรวมค่อนข้างที่จะโดดเด่น ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ขายได้เรื่อยๆ มีโอกาสได้ ออเดอร์เพิ่มนะคะ หรือมีโอกาสได้ออเดอร์กลุ่ม ลูกค้าใหม่ๆด้วยเช่นเดียวกัน คือพูดง่ายๆได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ และที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านจะมีการพบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา บางท่านก็กำลังวางแผนที่จะเปิดตัวหรือว่า เปิดโปรเจกต์ในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ช่วงสิบวันนี้ไม่ธรรมดา แต่เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะสบายใจในเรื่องการงาน เพราะว่าอยากทำอะไรจะได้ทำนะคะ เป็นช่วงที่ ท่านนั้น จะได้ทำในสิ่งที่อยากทำได้ริเริ่มสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ เรื่องงานจะเกิดขึ้น โดยภาพรวมการงานของชาวราศีพฤษภช่วงนี้ ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีคาดหวังสิ่งใดจะได้มาด้วยนะคะ ถ้าท่านกำลังรอคอยหรือว่าคาดหวังสิ่งใดก็ตามสิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ลุยให้เต็มที่ค่ะ การทำงานช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีของท่านแล้วล่ะ คนรอบข้างก็รักและเมตตาช่วยเหลือท่านดี เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร ก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าจะตัดสินใจอะไรก็ตามก็ให้ใจเย็นๆ คิดทบทวนให้ดีๆ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ อยู่นิ่งๆค่ะช่วงนี้สำหรับบางท่านนะ เป็นช่วงที่ ดีสำหรับท่าน นะ อยากอยากจะทำอะไรทำเลยนะคะ จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีเลยล่ะ มาที่การเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้าง การเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านมีเงินใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะ คือพูดได้ง่าย การเงินของท่านนั้นยังคงหมุนเงินได้นะคะ เป็นช่วงที่หมุนเงินได้ มีรายรับพิเศษเข้ามา เช่น ได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ หรือ ได้เงินพิเศษจากการช่วยเหลือคนอื่น จัดการกับภาระหนี้สินบางอย่างได้ แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินสำเร็จ แต่ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน หรือท่านจะได้ใช้จ่ายเงินเพื่อคนอื่นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ อาจจะเป็นบุตรหลานบริวารคนรอบข้างเพื่อนสนิทมิตรสหายที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อยากให้ท่านระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ท่านจะต้องดูให้ดีๆ พิจารณาให้ดีๆ ว่าใครที่ท่านสมควรที่จะช่วย หรือไม่สมควรที่จะช่วย เพราะว่าตัวท่านเองนั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจดีนะคะ มีจิตใจที่ เป็นคนที่ใจดีจิตใจอ่อนโยนขี้ใจอ่อนขี้สงสาร คนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านก็มักจะหวังผลประโยชน์ จากตัวท่านเป็นหลักนะคะเขาจะอาศัยตรงที่ว่าท่านเป็นคนที่ใจดีขี้สงสารเข้ามาขอกู้ขอยืมพอได้ไปแล้วก็ไม่ยอมคืนคืนก็คืนไม่ครบและท่านเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบที่จะทวงหนี้ใครนะคะเป็นคนที่เห็นใจคนอื่นนะถึงแม้เขายืมไปท่านก็ไม่กล้าที่จะทวงด้วยความที่ว่าเกรงใจหรือ มันมันมันจะมีบางอย่างนะคะทำให้ท่านคือ ให้เกียรติคนอื่นน่ะฉะนั้นท่านจะต้องระวังการช่วยเหลือคนอื่นนิดนึงนะคะมักโดนเอารัดเอาเปรียบนะโดยเฉพาะจากคนใกล้ชิดญาติพี่น้องนี่พึ่งพาไม่ได้เลยนะชาวพฤษภต้องขอเรียนตามตรงฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายของท่านยังคงเยอะนะคะโดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้านท่านใดที่เป็นนักลงทุนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบาได้เบางดได้งดอย่าเพิ่งลงทุนในช่วงสิบวันนี้นะคะแต่ถ้าท่านอยากจะได้เงินอาจจะขอกู้ขอยืมขอผ่อนผันต่างๆนานาลงมือทำได้เลยค่ะโอกาสที่จะสำเร็จมีสูงนะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้อย่าเพิ่งใช้จ่ายในส่วนที่ไม่จำเป็นต้องจ่ายถ้าท่านระมัดระวังได้ก็ถือว่าการเงินของท่านนั้นรอดปลอดภัยมีเงินใช้จ่ายตลอดรอดฝั่งอย่างแน่นอนนะคะไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่เหมาะแก่การลงทุนหยุดคิดสักพักอย่าเพิ่งลงทุนด้านการทำบุญในช่วงสิบวันนี้นะคะ ช่วงนี้แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับ การช่วยเหลือผู้อื่น หรือ เอาแบบนี้ก็ได้นะคะบริจาคยารักษาโรคบริจาคโลหิตก็ได้แต่แนะนำว่าให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆ มากน้อยไม่เป็นไรค่ะหรือถ้าไม่มีโอกาสได้ทำบุญงานยุ่งมากทำโอทีตลอดนะคะก็ให้ใช้วิธีสวดมนต์ก่อนนอนและนั่งสมาธิทุกครั้งนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยนะเสริมดวงที่ดีให้กับท่านได้เลยทีเดียวค่ะขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ